สวัสดีครับคนหัวหงอก Channel ครับ มื้อก่อนนี่มาตักปลากับช่างนก ขี่รถกลับบ้านพี่น้องกลางคืน เห็นเขียดอีโม่เต้นนำทางหลายๆ แล้วสิมาเฮ็ดอันแนวตบเขียดโม่ เห็นที่เพื่อนล่ะ อยู่ใน YouTube ล่ะพาเฮ็ด ก็เลยสิเอาอันขวดนี่ล่ะมาเฮ็ด แต่ว่านี่ผมว่ามันปากน้อยโพด ผมจะเอาปากใหญ่เนี่ย เอาขวดน้ำ ขวดเพชร ขวดน้ำเอาเนี่ย ก็สิมาเจาะรูเนาะ เจาะรูเอาลวดขัดไว้จักหน่อยนะครับ เพราะมันได้ตบ ตัวนี้ก็สิเอาเหล็กมารัด แล้วเจาะรูไป เจาะข้างละสองรู สองรู อันขวดปกติมันก็อยู่อีกลายหนึ่งแหละวะ ได้ให้พี่น้อง เราถอดออกให้เบิ่งนะครับ ใกล้สิมืดแล้วล่ะ มันสิมีบ่บุเขียดอีโม่ แล้วเดี๋ยวเอาเขียดอีโม่ไปใส่เบ็ดพี่น้อง เห็นปลาบ่อน ปลาโดปลาหยังหลายๆ คิดว่าหลายอยู่ดอกปลา ถอดให้พี่น้องเบิ่งกันก็ได้ นะครับ เป็นไง ปกติมันก็ขวดน้ำเฮาดีๆ อะไรพี่น้อง แต่นี่ขวดใหญ่ ขวดน้ำขวดใหญ่มาตัดออก ปั๊บ สุกลงเนาะ ลองพี่น้อง สุกลงเข้าไปในรูมัน เฮ็ดจะข้าวกันพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำ ค่ำมาเดี๋ยวบ่เห็นฮุ่งอีก ขัดไว้ซื่อๆ ก็ได้ดอกครับ คันอยากรัดก็รัดไว้เด้อ ผู้ใดอยากรัดผมก็บีบไว้ส่ำนี้ก็พอแล้ว มันบ่ได้ออกแฮงหยังหลายนะ ตัวนี้ก็สิเอามาใส่รูนี่ครับ ลวดตัวเก่านี่นะ สอดยากเลย เจาะรูไว้แล้วนะ นี่ นะครับ เจ้าก็มาหาซิดเบ็ดซิดป่าขึ้นนี่กันนะครับ เป็นไงพี่น้องเด้ ก็งุ้มลงมาเนี่ยนะพี่น้อง ใส่จักอันกัน ใส่สี่มุมก็พอนะพี่น้องสี่เหลี่ยมสี่มุม บ่ไปใส่แล้วครับ มันก็จะอยู่ในนี่ล่ะ เด้ มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง มุมนี้เนาะ ก็อยู่ในนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องว่า มื้อนี้จะได้บ่ บิดไปก็ได้ถ้ายามรถก็เกี่ยวไว้ ตัวเป็นพื้นนะพี่น้องหอมปั๊บลงเนี่ยกบมันก็ดีอยู่ในนี่เขียดมันก็ดีอยู่ในนี่มันก็ไต่ขึ้นมานี่ ตัวนี้ ตอนแรกผมมาสิเปิด แบบว่าเปิดปิดเปิดได้เนาะ ผมก็เลย เปิดบ่ออกก็หลายแล้วครับ เพราะว่ามันแข็ง แต่ว่ามันอยู่ในนี่แล้วก็สิ เปิดใส่ด่างเขียวเลยนะพี่น้องมันก็จะสั้นๆหลอกใส่ด่างเขียว เพราะว่ามันบ่ออกได้นะ ใส่ไม้กันพี่น้อง ไม้มาต่อ เอายาวบ่ฮะ ผมอยากมันตื่นผมก็จะเอายาวอีกหน่อยเนาะ ไม่ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นเลยล่ะ ต่อด้าม เมตรกว่า เดี๋ยวรอติดตาม รอชมว่าจะได้เขียดบ่ได้เขียดไปใส่เบ็ดบ่พี่น้อง ครับ พานนกมาแล้ว เป็นไงพานนก
สวัสดีครับ
พาลุยเด้อพาลุย แล้วพาไปใส่
ไปมื้อนี้พาไปหาเขียดมื้อนี้
ไต่น้ำทางนี่แหละเนาะ
แม่น
ไป เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวพี่น้อง พุ่นนั่นเด้เดี๋ยว ไปแล้วทันมั้โอ้บ่ทัน ขอป้าซ้ำ โอ้บ่ทันตัวนี้บ่ทัน มาพี่น้องพอแล้ว
อุ้ย
โอ้พลาดพลาดพลาด ใช่ล่ะ ใช่ล่ะใช่ล่ะ
เนี่ย
พลาดพลาดพลาด
โอ้ยเสียงข้าง
โอ้ยเขียนคาก พี่น้อง เขียนคากเขียนคาก เขียนคาก
โอ้
โอ้
เอาเห็นดิ เขียดด้วย
ใส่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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพานนกเพชร
เอามันบ่โดด
อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าใส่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 
มันบ่โดดพี่น้อง
เฮ็ดให้มันโดด
อุ้ย
โอ
โอ้้
ยมันพื้นบ่ได้เนาะพื้นบ่ได้
ย
พลาดอีกแล้ว ใส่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  ปั๊บ งมไปงมไปงมไปใส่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 เดี๋ยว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 คือบ่ขึ้นล่ะฮะขึ้นบ่ อ๋อพี่น้องมันบ่ขึ้น ฮะ ขึ้นบ่
หาทางขึ้นบ่ฮอด
เฮ้ หานั่งขึ้นบ่ มันกว้างบ่ดอกพี่น้องเพียงไดล่ะบัดเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนอนเลยบัดนี้เดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้มันขึ้นบ่ได้พี่น้อง
มันกว้าง
โอ้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้ขึ้นแล้ว
เด้ขึ้นแล้ว ได้ยังไงบัดนี้
ขึ้นได้แล้ว ใส่ใส่ ยกเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเต้นโดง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  โอ้มา อ๋อใส่ใส่ใส่ สองตัวเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยตัวหนึงตัวที่สอง คือบ่เขาคือบ่เปิดใส่ปากนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดปากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดอันนี้ ให้ตรงใส่นี่ไหมใส่ อ่ะ มันจะออกบ่ อ๋อจับเอา มันสิได้บ่ล่ะ เออเอาใส่ใส่ พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่จับเอาเลยบ่ อ๋อ ลงไป
ลงแล้วลงแล้ว
ลงละ สองไร่แล้วพี่น้องสองไร่ <laughs> ยางบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไต่เอาเลยพี่น้องมานี่เอา พานนกพานนกพี่น้องพานนกพาไต่อ่ะต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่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  อิหยังล่ะเต้นดงดง
ไปแล้วพุ่น
ฮะ
เอามันก็ออกได้วะ
ตบบ่ถือ
ถือมันออก
<laughs> ตบบ่ถือว่ะ
มันหลุดไหมถือมันหลุด
เอ้าถือคือหลุดโอ้ แม่นบ่
คือออกได้วะถือ
โอ้ย
โอ้ยบ่แก่
<laughs> ถือคือหลุดเอาไหมไหม